นะครับเพราะนั้นเมื่อคืนวันที่8นี่ชุดแรกไปพิสูจน์แล้วก็เป็นช้างตายจริง ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมามีร่องรอยช่องที่ถูกเจาะเข้าไปในตัวช้างเนี่ย 4.4 ตำแหน่งด้วยกันเพราะนั้นก็อนุมานได้ว่าถูกยิง4แห่ง ที่กะโหลกศีรษะ ที่ขาหน้าขวา แล้วก็ที่ตะโพกซ้าย นะครับ พอวันรุ่งขึ้นวันที่9คณะก็เข้าไปพิสูจน์เลยท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าชัยวัฒน์ท่าน พันเอก อะไร ของทัพพญาเสือ ท่านก็ไปผบ.ชุดชก.ทัพพญาเสือท่านก็เข้าไป ก็ไปพิสูจน์ดูปรากฏว่าช้างนี่ถูกยิงจริงนะฮะสภาพขึ้นอืดก็ตายมาไม่น้อยกว่า7วันประมาณ 7-10 วัน นะครับ ทันทีที่เป็นข่าวออกมาก็ผู้คนก็ให้ความสนใจ แล้วที่สำคัญเป็นช่วงกำลังมีการประชุมไซเตสด้วย นะครับ ซึ่งในช่วงนั้นทางหัวหน้าชัยวัฒน์เองก็ขอความร่วมมือไปยังท่าน พลตำรวจโทจรัมพรด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ประสานกับทางเจ้าที่ตำรวจนะฮะแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยที่จะเก็บวัตถุพยานเพื่อที่จะเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้ เดิมท่านจรัมพรก็บอกวันจันทร์จะลงมาแต่ในท้ายที่สุดเนี่ย นะครับพอทราบข่าวว่าสมเด็จพระนางเจ้าท่านทรงเสียพระทัย นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านผู้ช่วยจรัมพรก็ลงมาทันทีเลยในวันอาทิตย์นะครับแล้วก็เดินเท้าเข้าไป เอาทีมสัตวแพทย์เอาทีมพิสูจน์หลักฐานของทั้งเพชรบุรีราชบุรีแล้วก็ภาค 7แล้วก็ส่วนกลางลงมา ท่านรองผู้การ พิสูจน์หลักฐาน เขต 7ก็มีศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 7อยู่ด้วยนะฮะก็มาเครื่องสแกนอะไรต่างๆเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับ ห่างไปสัก300 เมตรก็ไปเจอไอ้ถุงที่ว่าใส่หม้อ ถ้วยชามจาน มีข้าวสารมีน้ำมันพืชมีน้ำพริกของชาวปกากยอ สู่ในถุงปุ๋ยแล้วก็ใช้ผ้าใบสีเขียวห่อแขวนไว้แขวนหลบซ่อนไว้บนต้นไม้นะครับ นั่นห่างไป300 เมตรทางด้านทิศเหนือนะฮะของจุดที่ช้างตายแล้วก็ห่างจากจุดที่ช้างตายเนี่ยมันเป็นโป่งน้ำเข้าใจว่าช้างถูกยิงตรงนั้นแล้วเดินมันล้มตายห่างออกมาอีกก็ประมาณไม่กี่เมตรนะครับสูงขึ้นไปนะเพราะว่าอันนี้มันอยู่ ในลำห้วย มันก็สูงขึ้นไปเหมือนเป็นหน้าผาสองข้างอ่ะอีกข้างหนึ่งก็ปรากฏบนต้นไม้เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นจุดที่พรานขึ้นไปซุ่มยิงก็ขึ้นไปค้นไปดูมีร่องรอยการทำ อะไรทำห้างชั่วคราว ไปเจอปืนแก๊ป ซึ่งบรรจุดินปืนแล้วก็หัวกระสุนไว้เรียบร้อยพร้อมที่ยิงวางทิ้งไว้อยู่บนนั้น หนึ่งกระบอก แต่ปืนแก๊ปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะยิงให้ช้างตายได้ นะครับเพราะนั้นก็สันนิษฐานว่าจะต้องถูกยิงด้วยอาวุธปืน เรียกว่าอาวุธสงครามนะครับอาวุธปืนยิงเร็วชนิดร้ายแรง ซึ่งมันก็มีทั้งอาก้า นะฮะไรเฟิลหรือ M16 นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็มีการผ่าวันแรกเนี่ยของวันที่9ที่จะผ่าหาเอาหัวกระสุนเนี่ยไม่เจอพอไม่เจอวันที่10นี่ท่านผู้ช่วยจรัมพรลงมา ก็ต้องการผ่า เพื่อที่ต้องเอาหัวกระสุนได้เพราะถ้าไปได้อาวุธปืนเนี่ยหัวกระสุนเนี่ยมันเป็นตัวยืนยันกับปืนว่ามันตรงกันไหม นะครับและที่สำคัญมันยังเอาไปเชื่อมโยงกับข้อมูลเดิมที่เขาเก็บไว้กับช้างที่ถูกยิงหรือสัตว์ป่าที่ถูกยิงก่อนหน้านี้ว่ามันไปเกี่ยวพันกับกลุ่มใด4 ชั่วโมงเศษเกือบ5 ชั่วโมงของชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็สัตวแพทย์ที่ไปผ่าซากช้าง โอ้โหช้างนี่เขาก็ตายมาหลายวันแล้วมัน ทารุณกรรมเหลือเกินนะกลิ่นเนี่ยไม่ธรรมดา เกือบ5 ชั่วโมงครับ สุดท้ายตอนเอาหัวกะโหลกช้างไปล้างเนี่ยนะโดยมีไอ้ผ้าสแลนแผ่นสแลนปูรองไว้ถ้าเกิดมันมีพวกหัวกระสุนโลหะเดี๋ยวมันจะได้ไม่ตกหายไป ล้างไปล้างมาขยี้ไป ก็ไปเจอ โลหะ ชิ้นหนึ่งพอมาดูแล้วว่าพบว่าเป็นหัวกระสุนไรเฟิล นะเวลาเขาเรียกว่าเป็นหัวกระสุนปืนไรเฟิลนี่มันต้องไปดูอีกนะว่าเป็นชนิดใดนะพวกนี้มันเป็น กระสุนปืนชนิดยิงเร็วอาวุธปืนร้ายแรงนะเป็นอาวุธปืนยิงเร็ว ซึ่ง หัวกระสุนเนี่ยมันเสียสภาพไปบางส่วนแต่ท่านจรัมพรบอกว่ามันสามารถเอาไปตรวจได้อีกในห้องปฏิบัติการ นะครับ ว่าไอ้กระสุนปืนชนิดนี้มันเป็นกระสุนปืนขนาดอะไร แล้วก็มันมีเกลียวด้วย นะแสดงว่าถูกยิงในปืนที่มีเกลียวมีลำกล้องเพราะฉะนั้นไม่ใช่ปืนแก๊ปแน่ นะอาจจะยิงจาก คืออาจจะยิงโดยการใช้ปืนอาก้ายิงก็ได้นะ อาจจะยิงโดยการใช้ปืน M16 ยิงก็ได้อาจจะยิงโดยการใช้ปืนไรเฟิลยิงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังพิสูจน์อยู่ แต่ในส่วนสำคัญก็คือช้างที่เป็นปัญหาอยู่ว่าช้างเนี่ยอายุเท่าไหร่ เป็นเพศเมียแน่นอนมีลูกช้างหรือเปล่า วันนั้นที่เข้าไปเนี่ยท่านจรัมพรบอกเดี๋ยวจะต้องผ่าดูด้วยซ้ำว่าเอ๊ะที่มันมีเต้านมที่มันนอนตายนมมันคัดอยู่ คนที่ไปเห็นคนแรกบอกมันมีคราบน้ำนมไหลออกมาด้วย ท่านผู้ฟังก็คิดดูสะเทือนใจหรือไม่สะเทือนใจจะต้องไปผ่าดูเอ๊ะมันตั้งท้องมีช้างตัวน้อยอยู่ในท้องหรือเปล่าผ่าออกมาแล้วไม่มี ดูแล้วไม่มีแสดงว่าเอ๊ะมันคลอดช้างลูกช้างด้วยหรือเปล่า นะครับทางด้านสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มาเนี่ยท่านก็ได้เก็บเอา กรามของช้าง เข้าไป พิสูจน์ในห้องปฏิบัติการแล้วก็รวมทั้ง ข้อมูลที่ได้จากการผ่าพิสูจน์ซากช้างในที่เกิดเหตุเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผลสรุปบอกว่าช้างนี่มีอายุระหว่าง 13-15 ปีไม่น้อยกว่า 13 ปีแน่นอนอายุ นะครับเขาดูจากกราม อันนี้เป็นสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะด็อกเตอร์ด้วย สุภาพสตรีผมจำชื่ออาจารย์ท่านไม่ได้ท่านนามสกุลซันซื่อนะครับแต่เป็นชุดเดียวที่มาคราวที่แล้ว นะครับแล้วก็ สภาพเนี่ย ช้างที่ตายเพิ่งคลอดลูกออกมา อยู่ประมาณ6 เดือนถึง8 เดือน เพิ่งผ่านการคลอดลูกสาเหตุเพราะอะไรสัตวแพทย์ท่านบอกว่า มดลูกมันยังกลับไม่คืนสู่สภาพเข้าที่เดิมมันเพราะมันเพิ่งผ่านการคลอดมาท่านผู้ฟังอาจจะเคยเห็นภาพที่ช้างกำลังคลอดลูกหรือตกลูกเห็นไหม โอ้โหมันจะออกมาเป็นถุงเลยนะ ลูกช้างที่ตกออกมาเนี่ย ถุงน้ำคร่ำนะครับเนี่ยไอ้พวกมดลูกต่างๆมันจะต้องกลับเข้าไปที่การที่มันจะกลับเข้าไปอยู่ในที่เดิมของมันได้เนี่ยมันใช้เวลา พอสมควรนะ นี่คลอดมาประมาณ 6-8 เดือนเนี่ยเรายังเห็นว่าไอ้ที่มันเป็นตุ่มย้อยออกมาจากทางทวารมันเนี่ย นะครับก็ยาวออกมานี่เป็นคืบอะนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กำลังประชุมแล้วก็จะสรุปที่จะรายงานผลอย่างเป็นทางการ นะครับเพราะมีหลายคนก็สับสนเอ๊ะตอนแรกที่ไปเจอเอ๊ะบอกช้างอายุประมาณ 8-9 ปีอันนั้นก็คือเป็นการคาดการณ์เพราะว่าช้างมันตายแล้วเป็นตัวเมียแน่นอนและมันขึ้นอืดแล้วเพียงว่ามันน่าจะอายุเท่าไหร่และมันเป็นช้างเอ๊ะถ้ามันเป็นตัวเมียยิงเพื่ออะไร นะครับวันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับแต่ว่าในทางการสอบสวนสืบสวนนั้นหรือการทางคดีนะเขาจะต้องใช้ผลการ พิสูจน์อย่างเป็นทางการเดี๋ยวเขาก็จะต้องส่งมาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับ ได้ หัวกระสุนปืนนะครับ ซึ่งเพิ่งได้แค่หัวเดียวนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เมื่อวานนี้ก็มีการคือชิ้นส่วนที่ผ่าเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นแหล่งน้ำฉะนั้นก็จะต้องทำลาย เพราะนั้นบางส่วนก็สามารถลากขึ้นไปฝังได้ก็ลากขึ้นไปฝังแต่ไอ้ส่วนที่เอาขึ้นไปได้ไม่หมดอันนี้ก็ต้องเผาเพื่ออะไรเพราะว่ายังเชื่อว่ายังมีหัวกระสุนปืนที่ยังอาจจะตกค้างอยู่ซึ่งสแกนแล้ว <coughs> ไม่เจอนะครับเพราะนั้นถ้าเผาซากเหล่านี้ออกเสร็จแล้วก็จะไปร่อน ใช้ตัวแกรงร่อนอาจจะได้ โลหะที่ติดอยู่ก็คือเป็นชิ้นส่วนหัวกระสุนต่างๆนะครับก็จะได้เป็นหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะนี่ก็อยู่ในขั้นตอนที่เมื่อวานนี้เผาแล้วนะครับแล้วก็ คงจะต้องไปหาวัตถุพยานเพิ่มเติมอีกนะครับส่วนไอ้เจ้าภาชนะหม้อหุงข้าวถ้วยจานชามขวดน้ำมันพืชเทียนไขอะไรต่างๆเหล่านั้น พิสูจน์หลักฐานเขานำไปเก็บลายนิ้วมือแฝง แล้วก็ถ้ามันมี ร่องรอยอื่นที่อาจจะเก็บ DNA ไปเปรียบเทียบกับข้อมูลหลักฐานเมื่อปี2ปีที่ผ่านมาที่เขาเก็บไว้ในชั้นต้นนั้น นะก็จะได้ดูว่ามันกลุ่มเดียวกันหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ความคืบหน้าในส่วนของวันนี้นะครับท่าน ผู้ว่าการจังหวัดเพชรบุรี ท่านก็ได้เรียกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมาประชุมกัน ที่อบต.ป่าเด็ง นะครับเมื่อช่วงเช้า 8:30 น.นะครับท่านผู้ว่านะครับก็เชิญหน่วยงานต่างๆมาประชุมไม่ว่าจะเป็นของชุดเฉพาะกิจของ ทหารค่ายทัพพญาเสือกองกำลังสุรศรีทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะฮะทางสำนัก สิ่งแวดล้อมของ กรมอุทยานแล้วก็ยังมีของตำรวจตระเวนชายแดนยังมีของในส่วนของฝ่ายปกครอง ในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านมาประชุม นะครับเพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วก็เคยมีการที่จะวางโครงการเพื่อจะป้องกันนะครับเพราะว่าก็ไม่รู้ไอ้ช้างถูกยิง ด้วยเรื่องอะไรบางทีอาจจะเข้าไปรบกวน พืชไร่พืชสวนเขาจนถูกยิงออกมาก็ได้เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนั้นก็เลยต้องไปสร้างแหล่งอาหารสรุปสุดท้ายแล้วก็มีการจัดฝึกอบรมให้กับชาวบ้านเข้าไปเห็นบอกอบรมไป1,000 กว่าคนแล้วนะ เมื่อเช้าก็ประชุมก็ยังบอกเอ๊ะแล้วมันสำลิดผลไหม อบรมไปแล้ว1,000 กว่าคนเนี่ย นะครับจิตสำนึกนี่เขานั่นหรือเปล่าเขามีการข่าวไหมอะไรไหมหรือก็ทำกันไปวันๆหนึ่งนะอันนี้ก็ต้องติดตามผลนะครับเพื่อที่จะได้แก้ปัญหา เพื่อให้คนกับช้างนี่อยู่กันได้ ช้างก็ไม่ลำบากมีแหล่งอาหารไม่ออกมาหากินนี่เมื่อวานนี้เท่าที่ติดตามดูเห็นบอกว่าเรื่องของรายที่ไปสร้างปัญหาในพื้นที่เนี่ยไอ้ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ของ กรมป่าไม้มันเป็นป่าสงวนที่ชลประทานไปใช้ประโยชน์สร้างแหล่งน้ำนี่ นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เขาไปทำโครงการ สร้างอาหารแหล่งอาหารให้กับช้างนี่อุตส่าห์ไปปลูกหญ้ากันน่าดูเลย นะมันก็มีชาวบ้านอยู่คนไปอยู่อาศัยตรงนั้นโดยผิดกฎหมายไปปลูกบ้านปลูกอะไรอยู่แล้วเอาแพะไปเลี้ยงปรากฏว่าปลูกก็ไม่รู้กี่แสนแพะกินเรียบเลย ปล่อยก็อยู่มาปีกว่าเห็นสรุปว่าจะต้องเอาออกแล้วไม่เอาออกก็ต้องดำเนินคดีนะแต่ว่าไอ้ที่ทำมาปีที่ผ่านมานี่ทั้งปีนี่แพะกินหมด นะ เกือบ100 ตัวนะ เพราะนั้นเรื่องนี้ก็จะต้องแก้ปัญหาให้เด็ดขาดไม่เช่นนั้น ไอ้คนที่เขาทำอีกหลายหน่วยงานเขาทำก็เดินหน้าไม่ได้ก็เจอไอ้นี่มาอยู่ปัญหาช้างจะลงมากินน้ำคนก็ไปหาปูหาปลา ไปไล่ช้างมันก็กินน้ำไม่ได้มันก็ต้องไปที่อื่นและที่สำคัญนี่ไปเจอช้างป่วยอีกหนึ่งตัว เมื่อเช้านี้คุณไพโรจน์ ถ่ายภาพออกมาได้ชัดเจนเลยนะฮะป่วยที่ขา ขาบวม ไม่รู้ถูกยิงหรือเปล่าแต่วันแรกนี่ท่าน อาจารย์สัตวแพทย์ของทางด้านมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีที่ท่านมาตั้งแต่เมื่อวานนั้นก็ใช้กล้องส่องทางไกลดูก็ไม่พบบาดแผลนะแต่ว่ามันมีการ เท้ามันเนี่ยที่ขามันมีปัญหาแล้วทำไมช้างมันมายืนอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำแล้วมันไม่ลงกินน้ำเหมือนช้างตัวอื่น ช้างตัวอื่นๆนี่เย็นๆลงมา10 ตัว20 ตัวลงมาเขาลงไปเล่นน้ำไปไอ้นี่มันยืนเสื่องยืนซึม นะครับเขาก็ไปดูไอ้ มูลที่มันถ่ายไว้อาจารย์ดร.นี่ท่านเป็นสัตวแพทย์ด้วยนะไปดูเอ๊ะมันก็ มีระบบการย่อยอาหารต่างๆก็ปกติก็คือมันกินได้ปกติระบบ ขับถ่ายไม่เป็นอะไรแต่ว่าเอ๊ะทำไมไม่ลงกินน้ำแล้วทำไมมันเสื่องมันซึม ตัวอื่นพอเขาขึ้นมาจากน้ำเขาก็เข้าป่าลึกไปไอ้ตัวนี้ไม่เข้า นะครับ สุดท้ายเก็บภาพมาได้แล้วว่าป่วยแน่นอนนะฮะไม่รู้ที่ขานี่เกิดจากอะไรจะถูกยิงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อาจจะ ต้องมีการประสานงานเอาทางด้านสัตวแพทย์ของกรมอุทยานเองนี่ก็ คุณ หมอล็อตนะ นายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนก็คงจะต้องลงมาแล้วแหละเพราะฉะนั้นต้องเอาช้างตัวนี้ออกมารักษา อันนี้งานช้าง งานช้างจริงๆเพราะช้างตัวใหญ่ช้างตัวนี้นี่อายุไม่น้อยกว่า20 ปี นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเขา คือถ้าปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้นี่ ตายแน่นะตายแน่ ไอ้ตัวหนึ่งถูกยิงตายอีกตัวหนึ่งเจ็บแล้วไม่รู้ว่าถ้ามันถูกยิงหรือเปล่าถ้าถูกยิงในเหตุการณ์เดียวกันหรือเปล่าแล้วลูกช้างนี่มันเอาออกกันไปหรือยัง